猪突猛進、猪突猛進、猪突猛進。けだものの呼吸、この牙。
Our Slayer Lane tower is under attack.
You have
猪突猛進。
An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
Our middle lane tower is under attack. Enemy invading jungle.
Your team has destroyed a tower.
ขอเพียงมีไทยเอื้ออาทร
You have defeated enemy ultimate. But a dream. Shut down.
สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการเล่นกิจกรรมเอาสกินหมูป่า Inosuke ของ RoV กัน มันก็คล้ายๆกิจกรรมที่เคยผ่านๆมานะ มันคล้ายๆกิจกรรมของไอริกับเวเลสสกินไทยอะที่มันจะต้องเก็บ ชิ้นส่วนแล้วก็มันจะแชร์ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูการแชร์ก่อน ผมรับชิ้นส่วนมาแล้วอะมันจะมีรับรายวันนะ แล้วก็มันจะแชร์ได้อันที่เรามีอะ ถ้ากดเคี้ยวที่1มันก็จะแชร์เคี้ยวที่1มันจะเป็นโค้ด แล้วก็แชร์ผ่าน ในคอมเมนต์ Facebook ใน YouTube หรือผ่านไลน์ให้เพื่อนก็ได้นะ หรือว่าไปแปะไว้ตามเพจของ Garena ก็ได้นะว่าขอแลกโค้ดเนี่ย ผมจะกดแชร์อันแรกก่อน เนี่ยกดแชร์เพื่อใช้ ผมจะลองแชร์ทั้ง2อันนะ ถ้ากดอันเลข1ก็คือเคี้ยวที่1นะกดอันนี้เป็นเคี้ยวที่5เดี๋ยวผมจะลองแชร์ทั้ง2อันเลย เดี๋ยวผมจะกด เคี้ยวที่5ด้วย โอเค ขอแชร์เพื่อเพื่อนของคุณ เนี่ย แล้วก็คัดลอกไป คัดลอกมันจะเป็นโค้ดแล้วก็ไปแปะเพื่อให้เพื่อน copy โค้ด แล้วก็มาลงที่เกมของเพื่อนนะ ถ้ากดออกกดด้านล่างนะ อันนี้ผมแชร์ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเพิ่งได้มา2อัน เคี้ยวที่1กับเคี้ยวที่5โอเค มาต่อกันที่วิธีรับโค้ดนะ ก็กดใส่โค้ด ผม copy มาแล้วจากเพื่อนในเกมนี่แหละ กดตกลง อันนี้ผมจะรับเคี้ยวที่2มานะ เพราะว่าผมยังไม่มีเคี้ยวที่2เพื่อนพอดีเพื่อนเขามีเคี้ยวที่2กดปิดไปก่อน แต่มันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เราต้องไปดู กดออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้นะ แต่ผมจะไปดูที่คลังก่อนว่ามันได้มาจริงเปล่า ตอนแรกผมยังไม่มีเคี้ยวที่2นะ ลองเลื่อนดูข้างล่าง นี่ไงเคี้ยวที่2รับมาเมื่อกี้ ตอนแรกผมมีแค่1กับ5 มันกดใช้ไม่ได้นะมันเข้าไปในเกมแล้วอะแต่เวลาระยะเวลามันจำกัดเฉยๆ ตอนแรกผมมีแค่1กับ5อันนี้ผมได้2มาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูในกิจกรรมใหม่ ว่ามันขึ้นหรือยัง โอเค ขึ้นแล้ว1 5 2ได้มาอย่างละอัน กิจกรรมนี้มันระยะเวลานานอยู่นะ มันถึงเท่าไหร่วะ28ป่ะ มันก็ ทันอยู่แล้วแหละ เหมือนอลิกับเวเลสอะมันทันอยู่แล้วแหละ เขา กิจกรรมเพื่อมาแจก skin อยู่แล้วนะ มาต่อกันที่ดูที่กิจกรรมที่เหลืออยู่นะ ถ้าเราเล่น 5-5 หรือจัดอันดับอะมันจะให้กล่องเราด้วยนะ เนี่ย เมื่อกี้ผมเพิ่งเล่นจบไปอีกเกมหนึ่ง โอเค แล้วก็รับ น่าจะได้กระบวนท่าเพิ่มนะ ว้าว ได้เขี้ยวที่2เพิ่มมา แล้วเราก็ อันนี้เป็นกิจกรรมรอบก่อนผ่านไปแล้ว อันนี้เป็นทดลอง skin นะ เพื่อนๆมารับกันได้นะ มันเป็น skin ฟรี โอเค เมื่อกี้เราได้มาอีกเขี้ยวที่2อีก1อัน เป็น2อันแล้ว เพื่อความชัวร์เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูในกิจกรรมตรงหมูป่า โอเค ถูกต้อง1 1อัน 2 2อัน 5 1อัน ตอนเรารับขี้เขี้ยวครบอะครบ5ชิ้นอะในแต่ละเขี้ยวนะ มันจะได้ rune ด้วย ซึ่งจะมี5เขี้ยวก็ได้500 rune <laughs> 500 rune นี่น้อยไปหน่อย มีเป็นหมื่นก็หมดหมื่น มีเป็นแสนก็หมดแสนนั่น rune เนี่ย โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
他の生き物との力比べだけが俺の唯一の楽しみだ。